เฮ้ยมันจะกิน เฮ้ยได้เสือมัน เฮ้ย
เนื้อไก่
อะไรนะคะ
ระระวังลื่นนะ
มันมันคงหิวนะ มันมันมันเดินมา มันเดินมาหลายจุดมันคงหิวนะเนี่ย
เอาเนื้อให้
เออมันคงหิวนะลูกนี่ มันเดินมาหลายจุด มันอยากจะดูหลายที่แต่มันคงหิว
เฮ้ยกัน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 เสือไม่ว่ายน้ำ
พอเขาทำไมเขาเสือไม่ลงน้ำเหรอคะ
เออมันมันแห้งแล้วมัน มันยิ้มให้ค่ะ
ครูคะทำไมเขาต้องเอาเสือเอาเนื้อจุ่มน้ำเหรอคะ
เสือกลัวน้ำจริงไหมมาพิสูจน์กัน
กระโดดด้วยอะกระโดดลงมาข้างนอกเลยอะ
เอาอย่าเสียงดัง
ของแท้ของแท้
เฮ้ยมันมันมองมันมองหน้ามันมองหน้ามาหาพวกเราเชื่อเชื่อป่ะ
เขา เขาจะรู้จุดของเขานะนี่ เนาะ เหมือนเขาจะรู้จุดของเขา
มีคนลอยข้างบน
เฮ้ยเจอโต๊ะมาว่ะใจเย็น
เฮ้ยเป็นแมวเลยอะแมวชอบคนนั้นเลย
แมวมันต้องแมวยักษ์
แมวร่างสอง
แมวยักษ์เพื่อนร้องเพลงแบบแมวยักษ์
มันแบบเชื่อไหมมันอ้ารอเลยมันอ้าปากรอ
มาแล้ว
นั่นน่ะมันมันขู่มันขู่อะที่มันอ้าปากรอพี่เชื่อเชื่อพี่ด้วยเนี่ยที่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 มันอะไรเงี้ยมันขนาดขู่
สงสัยมันน่าจะหิวแรงแหละ
หิวแล้วนี่กาฟิวหุ่นเท่ากาฟิวนี่อาหารโอชาเลย
กินได้เป็นชาติ
คิดได้อิ่มเลยอิ่มเลยหนึ่งวันเลย
กินกินขาก่อนตอนเที่ยงก็กินกินขาอีกข้างนึง แล้วก็ตอนกลางคืนกินตัว
เอาไปแล้ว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 อาหาร
เฮ้ยนั้นลงแล้ว
เอาเอาเอาอันไหนจะถึงก่อนเอา
อุ้ยน่ารักอะอยากกิน
น้ำน้ำลึกสี่เมตร
หล่อเป็นปลา
หัวแต่ปลา
น้องคือปลา
สี่เมตรเองว่าลึก
เอ้ย
มาอีกแล้วชิ้นที่สองมาแล้ว จะเอายังไงดีอากาศหนาวด้วยอ่าจะเอายังไงดีอากาศหนาวด้วยเดี๋ยว
เอ้ยมันจะกระโดดให้ดู
เอาเอาไงดีครับ เอาไงดี เอ้ย โอ้อร่อยมาก
เองดูดิ
มันน่าสลาดเว้ย
เหมือนแมวเหมือนแมวตกน้ำเลยอะเจงว่าไหม
อะชิ้นที่สอง
เจงคิดแบบพี่ไหมมันจะกระโดด มันจะกระโดดอะ
แต่แม่ขนมันมันเหมือนไม่เปียกเลยไอ้ขนนั้นอะมันเหมือนปกติ
ชิ้นที่สองทำไงดี หนาวด้วยอากาศอ่าอากาศเย็นด้วยทำไงดี หิวก็หิวเนาะหิวก็หิวทำไงดี หิวก็หิว เอ้า
โอ้
โอ้
โอ้ใน
สะสะใจสะใจ ไอไอตัวนู้นเหลือใจ เหลือใจทำไงดี เออเดี๋ยวเขาได้กินชิ้นที่สองละ
อุ้ยเราเราจะทำไงดี
อ่าตัวนี้เหลือเหลือใจครับ
เราจะทำไงดี เราต้องกระโดดแล้วเราต้องโชว์พาว
อ่าตัวเองได้กินชิ้นเดียว อ่า ตัวเองได้กินชิ้นเดียวทำไงดี
เราต้องโชว์พาวพาวแวว
เผาแมวน้ำ
เอา
นี่ปีนต้นไม้เอาเลย
เออ
อืมจุ๊บเป้อร่อยเลยดูไอแต่ว่าพี่ชอบไอ้ตรงที่มันกระโดดลงน้ำนะโคตรเท่มันเป็นสัตว์ที่น่ารัก
โอ้ เสือดำ เสือดำ
เป็นอาหารเสือมาลูก
ไม่เอาครับกูไม่เอา
เสือดำ เสือดำ
เห็นไหมเอาแซ่เป็นอาหารเสือปะ
อย่างละสองตัวเฮ้ยอีเสือ
โอ้โหเสือ
อุ้ยอีเสือ
อัน อัน อันนี้เสือ เสืออะไรลูก
เสือดาว
เสืออะไรนะ
เสือดาวครับ
เสือดาวใช่ไหม แล้วเสือดำ
เออ
ตัวนั้นตัวสีดำๆอยู่ตรงนั้นมีแผล
อ๋อแสดงมันกัดกันนะลูก มันกัดกัน
แล้วมันสู้แบบยังไงเหรอครับ
มึง
พอครับ แล้วมันสู้แบบยังไงเหรอครับ
เหมือนแมวเลยแมวแบบกลัวเราอะ
มันมันตะปบแล้วก็กัด ตะปบ ใช้ใช้เล็บตะปบ
ท้องย้อยท้องปะน่ะน่ะ
อ้อม มือ
แล้วก็มันก็เป็น
ท้องเหรอ
ทำไมมันถึงถึงไม่เจ็บเหรอครับ
หืมเจ็บเจ็บครับเจ็บ
มันทำไมมันเดินได้เหรอครับ
ไอแจจะผัด
มันให้นมลูกไง เนี่ย
อ๋อ
มาแล้วครับ
ใช่ละ
เสือดำ เสือดำ เสือดำ
มีใครอยากสนใจเป็นอาหารให้เสือไหม
ตัด
โลตัสจะทำ
น้ำลึก
มึงกูเห็นพื้น มันก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นบีบอกแซมว่ามึงมีความสุขกว่าได้มาดูเที่ยอะไรแบบนี้ ดีกว่าไปดูสัตว์อื่นๆไม่มาดูสัตว์กินยังดูดี
ก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่ ปลาแต่ไม่ชวนดูปลาว่ะ อุ้ยอุ้ยตัดโทษโทษเกือบ
ถ้าแถวบ้านเฮากูว่าบ่เหลือนะเนาะเพราะว่าถ้าแถวบ้านเฮาคงบ่เหลือ
อ่ารอจังหวะแล้วครับดูครับมาแล้ว
มาแล้ว เอ้ย ตกแล้วนะเอามึงกูว่ามันไม่ใช่ว่ะ มัน ผมเหี่ยวผมขี่ครับ
อ่าทำยังไง โอ้น้ำลายไหลเลยตัวเนี้ยน้ำลายน้ำลายไหลเลย
มันไม่ชอบ
หิว
เออ คงหิวเนาะ
ซอยจุ มึง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำเองเลยทำเองเลย
โอ้เรียกเองด้วยอ่า
คนไม่ต้อง
เห็นไหมเออ
ฉลาด
คนไม่ต้องวะ
อ่าเอามือดึงเลยอ่ะมือดึงเลย เห็นไหม
เออกูหิวกูจะกิน
เจ๋งแค่ไหนเจ๋งแค่ไหน เจ๋งแค่ไหน
ฉลาดมากเลยครับ
เออ เจ๋งแค่ไหนน้ำลายไหลด้วยน้ำลายไหลด้วยน้ำลายไหลด้วย
เอ้ย
โอ้ยเรียบร้อย
ยังบ่เบิดยังบ่เบิดยังบ่
ตัวนี้ตัวนี้มันนั่งเล่น
ไอ้ตัว เออ ไอ้
ทำไมตรงนี้มันไม่เป็นอะไรกับเพื่อนเขาเลย
ไอ้ ไอ้ ไอ้นี่อยากจะกินเด็ก ไอ้ตัวนี้อยากกินเด็ก
มันสวยอ่ะ
เอา
เออ ท้องไงกูท้อง
เอาข้างบนมาแล้วครับหนุ่มข้างบนชิ้นข้างบน
อ่าไม่มีใครเห็น
ข้างบนไม่มี
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี ไม่มีใครเห็น
ขึ้นต้นไม้ก็บ่รอดเลยของตัว
เอา
กัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้เอาแล้ว ตัวนี้เห็นพวกมันโง่เออ เอ
เอ้้ย มันเก่งมากเลย
ย กูอยากกระโดดสูงหน่อยสินะเด้
กระโดดสูงจังเลย
แต่
นู่นเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้ตัวนี้เห็นแล้วทำไงดี
ยืนดิ
ตัวนี้เห็นแล้ว
เอ้ยเฮ้ย เย้
เจ๋ง
อ่ะ
เอ้า เหลือนิดนึง
มึงลอกคราบไปอ่ะ
อยากให้เสือมันกระโดดตีลังกาหนาว
ไอ้ตัวนู้นได้กินยังไอ้ตัวดำตัวดำยังไม่ได้กินลูก
เอ้าตัวไหนมันคือเป็นหมกเลยสัน
ตัวนั้นทำไมมันถึงไปมุด มาแล้วเจอแล้ว
เอ้ ย ออกเลย
ตัวดำเห็นไหมตัวดำเห็นไหมตัวดำ
พอคะตัวนั้นมี
เฮ้ยหินหินหินตัวนั้นน่ะ ตัวที่
มาทำไงดีเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เราจะกระโดดข้ามนู้นเลยเหรอ
เหมือนมันจะกลเลยครับ
เอ้
เอาเลย
เสือขย้ำว่ะ
ย ตายปวด เอ้า
เหลือตัวหนึ่งครับพอครับเหลือตัวหนึ่ง
ฮะ
มัน มันก็เป็นนักอึกๆอีสัน
สุดท้าย